ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นี่เป็นประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นการนำเสนอโดยกับผมดอกโมกโคศิลา ซึ่งนี่เป็นตอนที่สองนะครับ ตอนที่หนึ่งนั้นได้เรียนฝากท่านมาแล้ว ท่านที่ไม่ได้ติดตามชมย้อนไปดูตอนแรก ซึ่งก็เป็นการบันทึกภาพวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าเป็นการบันทึกเพียงบางขบวน เนื่องจากไม่ได้บันทึกทุกขบวนนะท่านที่เคารพครับ แล้วก็การแห่เทียนพรรษาปีนี้มีสองวันด้วย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึงวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ยังมีการแห่อีกนะครับ อยากจะนำเรียนให้ท่านทราบเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของจังหวัดอุบลสักนิดหนึ่ง มาดูความเป็นมานิดหนึ่งนะครับ ในอดีตจังหวัดอุบลนี่คือพื้นที่ของอาณาจักรเขมร จนกระทั่งสมเด็จพระรามาธิบดีแห่งกรุงศรีอยุธยา ได้รวบรวมเป็นอาณาจักรเดียวกัน หลังจากนั้นไม่นานในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ก็ได้มีการแตกแยกเป็นหมู่ เป็นเหล่าเป็นก๊ก เป็นหลักปักฐานอยู่ในที่นี่หลายแห่งนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ ยี่สิบ ปีต่อมา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้รวมก๊กหมู่เหล่านั้นเป็นอาณาจักรสำเร็จ และได้สถาปนากรุงธนบุรี ครั้งนั้นพระวอพระตาพร้อมด้วยท้าวคำผง หรือพระปทุมวรราชสุริยวงศ์แห่งเมืองเวียงจันทร์ได้อพยพมาจากหนองบัวลำพู มาตั้งเมืองใหม่อยู่ที่บริเวณดอนมดแดงในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบหก บริเวณของแม่น้ำมูล และต่อมาได้เกิดน้ำท่วมก่อนนั้น แล้วได้ย้ายเมืองมาตั้งที่บริเวณตัวจังหวัดในปัจจุบัน และได้ตั้งเป็นเมืองอุบลราชธานีขึ้นตรงต่อกรุงเทพมหานคร และในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบห้า ได้กลายเป็นมณฑลอุบลราชธานี ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการบริหารของมณฑลอีสาน ต่อมามณฑลอุบลราชธานีได้ถูกยุบโอนมาขึ้นกับมณฑลนครราชสีมา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ได้มีการยกเลิกมณฑลทั้งประเทศ และได้กลายเป็นจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งแยกออกมาจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า จังหวัดอุบลราชธานีได้กลายเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และในปีเดียวกันนั้น จังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ถูกแบ่งออกคือจังหวัดยโสธร ซึ่งตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบหก ได้ถูกแบ่งแยกอีกครั้ง โดยเอาอำเภออำนาจเจริญและอำเภอใกล้เคียงเป็นจังหวัดใหม่อีกคือจังหวัดอำนาจเจริญในปัจจุบัน เรียนอีกนิดนึงว่าปัจจุบันนี้ก็มีท่านผู้ว่าการจังหวัด คือนายสุภสิทธิ์กอเจริญยศ ซึ่งเป็นผู้ว่าการจังหวัดปัจจุบัน ท่านผู้นี้ มาเป็นพ่อเมืองอุบลราชธานีเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่เป็น ประวัติที่น่าสนใจโดยสังเขปของจังหวัดอุบลครับ
ขบวนเทียนทั้งหมดเหมือนตอนภาคกลางวันนะคะ จะมีการคัดขบวนเทียนที่ไปแสดงในภาคกลางคืน รวมไปจนถึงคณะนางรำด้วยนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้ ถ้าอยากมาชมกันอีกรอบนึงนะคะ ก็เวลาเดียวกันกับวันนี้ละค่ะ เริ่มต้นประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ในวันพรุ่งนี้กับงานประเพณีแห่เทียนพรรษาก็จะมีท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ มาเป็นประธานในพิธีเปิด
So ladies and gentlemen, about six p m for today, you can visit us as to the activities and for tomorrow for the candle forts and the beautiful performance and the light and sound shows. For tonight, representing the theme of celebrating His Majesty the King. Seven.
ครับท่านที่เคารพครับท่านก็ได้
ต้นเทียนที่กำลังเคลื่อนเข้ามาก็เป็นต้นเทียนจากวัดพลแพนนะครับเป็น
รับฟังการประชาสัมพันธ์ของ พิธีกร ในงานนะครับซึ่งก็ได้เรียนท่านผู้ชมได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของ
ต้นเทียนประเภท ขนาดใหญ่ นะครับ
กำหนดในการแห่เทียนพรรษาของพี่น้องชาวอุบล แล้วก็มีการ
ก็จะเห็นความละเมียดละไมความวิจิตร
บรรยายเป็นภาคภาษาอังกฤษ ให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลกได้ทราบด้วยนะครับ
บรรจง ของ ต้นเทียนแต่ละต้น
ท่านครับเมื่อในตอนที่หนึ่งนั้นได้เรียนฝากท่านเกี่ยวกับเรื่อง
ที่ ทางกำนันเทียนนะครับได้ ร่วมกับชุมชนนะครับเป็นการหลอมเทียนหลอมใจ
ประเพณีความเป็นมา ความเป็นมาของ
ก่อนที่จะเป็นต้นเทียนแต่ละต้น
การแห่เทียนพรรษา ของตัวอุบลนะครับ พอในชุดที่สองนี้อยากจะเรียนฝากให้ท่านได้ทราบ ถือเป็นการทบทวนความรู้กับพี่น้องชาวพุทธนะครับ เนื่องจากว่า ประเพณีการแห่เทียนพรรษานี่ ดังที่ได้ทราบแล้วว่าแห่ในวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบนั้น มันตรงกับวันสำคัญทางพุทธศาสนา คือวันอาสาฬหบูชา พอวันที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นวันเข้าพรรษาของคณะสงฆ์ ตามพุทธศาสนาแบบเถรวาทนะครับอยากจะเรียนให้ท่านได้ทราบว่า ในวันอาสาฬหบูชานั้นถือเป็นวันสำคัญในทางพุทธศาสนาเนื่องจากวันนั้นเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ปฐมเทศนาคือแสดงพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตร พระสูตรสูตรนี้นั้นถือเป็นพระสูตรที่สำคัญ กล่าวถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่บรรลุอรหันตสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเนี่ยพระองค์ก็ทรงมีพระดำริที่จะประกาศศาสนา นึกว่าจะไป เผยแพร่ให้กับใครฟังเป็นอันดับแรกก็นึกถึง ท่านดาบสทั้งสอง คืออุทกดาบสแล้วก็อาราดาบส แต่ภายหลังทราบว่า ทั้งสองท่านนี้ ได้ละสังขาร ได้ หมดบุญไปแล้วพูดง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็ มานึกถึง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นะคือโกณฑัญญะวัปปะอัตชิมหานามะนะครับ พอนึกถึงปัญจวัคคีย์พระองค์ก็เสด็จไปยังที่อาศัยที่อยู่ของปัญจวัคคีย์ ที่ปลายศรีปัตนะมฤคทายวันนะครับ ไปถึงนี่ ท่านปัญจวัคคีย์เห็นพระองค์เสด็จไปใหม่ๆก็ ไม่อยากจะต้อนรับ เพราะไม่รู้ว่าพระองค์นั้น ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันตสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว คงนึกว่าเป็นคนที่ เลิกละจากความเพียรเวียนมาเป็นคนมากๆเหมือนดังที่เคยเข้าใจมาก่อน คือยังไม่เข้าใจว่า ตอนนี้ พระสิทธัตถานั้นได้กลายเป็นพระสัมมาสัมพุทโธแล้ว เขาก็เลยไม่รู้เมื่อไม่รู้ก็ไม่อยากจะต้อนรับ แต่สุดท้ายนั้นพระองค์ได้แสดงธรรมให้ฟัง เพียงนิดหน่อย ท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ยินดีเข้ามาต้อนรับแล้วก็รับฟังคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมที่พระองค์แสดงก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั่นแหละนะครับ ในพระสูตรสูตรนี้นั้นเป็นการแสดงสาระสำคัญยิ่งอยู่สามประการ ประการแรกก็คือ เรื่องของ หนทางใหญ่ไม่พึงจรหมายถึงการปฏิบัติที่ตกจมอยู่ในเรื่องของกามารมณ์ ตกจมอยู่ในเรื่องของกามคุณ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของสังคมโลกเขาตกจม จึง เปรียบได้กับทางใหญ่ไม่พึงจร อีกอันหนึ่งที่พระองค์ทรงแสดงก็คือว่าการกระทำอะไรที่สุดโต่ง คือทรมานเกินไป นะหนทางใหญ่นั้นเป็นการย่อหย่อนเกินไป ส่วนที่สองนั้นเป็นการแสดงให้ทราบถึงการทรมานตนซึ่งเป็นการปฏิบัติที่สุดโต่งคนโบราณครั้งกโน้น ถือว่าการทรมานตนนั้นเป็นสิ่งที่ผู้คนเขาคิดว่าจะทำให้บรรลุธรรม พระองค์กลับตรัสว่าการทรมานตนนั้นไม่ใช่ทางปฏิบัติเพื่อถึงความดับทุกข์ ซึ่งคนสมัยก่อนนั้นบางครั้งทำอย่างเคร่งครัด เช่นยืนขาเดียวอ้าปากกินลมอะไรพวกนี้ ถือเป็นการทรมานตน ซึ่งท่านเรียกว่าเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค ไม่เกิดประโยชน์ ไม่ใช่ทางบรรลุธรรม ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ ก็ทรงชี้ ทรงแสดงให้กับปัญจวัคคีย์ได้ทราบสุดท้ายก็มาแสดง ธรรมที่เป็นทางสายกลางคือมรรคมีองค์แปดหรืออัฏฐังคิกมรรคซึ่งเป็นทางสายกลาง เริ่มตั้งแต่สัมมาทิฏฐิ คือเป็นเรื่องของปัญญาการรู้การเห็นที่ถูกต้อง ทราบสภาพความเป็นจริงของกฎธรรมชาติ นะทำให้ปฏิบัติ ไม่ถูกต้องถือเป็นมิจฉาทิฏฐิ แต่ถ้าทราบหลักธรรมชาติที่แท้จริงก็จะเป็นสัมมาทิฏฐินี่คือจุดเริ่มต้นของ ทางปฏิบัติซึ่งเป็นทางสายกลางไปจนสุดท้ายถึงเรื่องของ การรู้แจ้งเห็นจริง ในสัจธรรมเป็นการรู้ตามหลักอริยสัจสี่นะครับ นี่ เป็นการแสดงธรรมอย่างนี้ ชี้เห็นถึงสุดท้ายไป ชี้ลงในเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นสิ่งที่ควรอย่างรู้ให้ท่องแท้ เมื่อพระองค์แสดงธรรมจบลง ทำให้ปัญจวัคคีย์นั้นโดยเฉพาะท่านที่มีอาวุโสที่สุด เรียกว่าเป็นหัวหน้าปัญจวัคคีย์ คือท่านโกณฑัญญะ ได้มีดวงตาเห็นธรรม อย่างรู้ตามคำสอนของพระองค์ พระองค์ทรงรู้กระแสจิตของโกณฑัญญะว่ารู้ธรรมตามที่พระองค์สอนแล้ว จึงตรัสสรรเสริญ กับอัญญาโกณฑัญญะว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโยอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย ท่านโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอท่านโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอถือว่าโกณฑัญญะ เป็นอริยสาวก องค์แรกของพุทธศาสนา เท่ากับวันนี้วันอาสาฬหบูชาเนี่ยเป็นวันที่พระรัตนตรัยเกิดขึ้นสู่โลกครบทั้งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นี่คือความสำคัญของวันอาสาฬหบูชาท่านที่เคารพครับ ส่วนวันเข้าพรรษานั้นคือเป็นวันถัดมานะต่อจากวันอาสาฬหบูชา ก็เป็นวันเข้าพรรษา กิจกรรมการเข้าพรรษานี้เป็นภารกิจ ทั้งของ ภิกษุสามเณร ของอุบาสกอุบาสิกา ภิกษุสามเณรนั้นในช่วงเข้าพรรษานั้นท่านจะอยู่จำพรรษาเนี่ย ตลอดสามเดือนไม่ไปพักแรมที่อื่นยกเว้นจะมีกรณีพิเศษ เหตุจำเป็นอยู่หกเจ็ดอย่างซึ่งพระองค์ก็ทรงอนุญาตหากภิกษุสงฆ์มีเหตุจำเป็นต้องไปพักแรมที่อื่นก็ไปได้ เช่นบิดามารดาโยมแม่พ่อโยมแม่ล้มป่วย อย่างเงี้ย ท่านอนุญาตให้ไปพักแรมที่อื่นได้เพื่อเป็นการไปเยี่ยมดู ญาติที่เป็นผู้มีอุปการะคุณอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ ในหลักปฏิบัติของคณะสงฆ์ในช่วงเข้าพรรษานั้นท่านก็จะปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ที่สำคัญอย่างยิ่งท่านก็จะ มีการทำกิจกรรมลงอุโบสถ เขาเรียกว่าสวด พระปาติโมกข์ นะสิบห้าวันคณะสงฆ์ท่านจะลงสวดพระปาติโมกข์สวดปาติโมกข์นั้นจะเป็นการ ทบทวนหลักคำสอนทั้ง พระธรรมและก็พระวินัย พระสงฆ์ผู้สวดปาฏิโมกข์ก็จะท่องสวดด้วยปากเปล่าอย่างเคร่งครัด จำได้แม่นยำ คณะสงฆ์ในเขต อารามใกล้เคียง ก็จะมาร่วมฟังลงอุโบสถนี้ถือเป็นการทบทวนพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำอย่างนี้ทุกๆสิบห้าวัน นะครับญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา หลายท่านก็จะไปถืออุโบสถศีลในวันเพ็ญสิบห้าค่ำ นะครับถือเป็นการปฏิบัติ เพื่อเป็นการลดละความเห็นแก่ตัว นะครับ ทางราชการประกาศเชิญชวนพี่น้องชาวพุทธ ให้งดเหล้าเข้าพรรษาถือเป็นการพัฒนาศีลธรรมที่สำคัญยิ่ง ในช่วงเข้าพรรษานี้คือ เป็นกิจกรรมที่สำคัญของพี่น้องชาวพุทธนะครับ หลายท่านอาจจะดื่มของมึนเมาอาจจะเที่ยวใบมุกมาแต่พอถึงช่วงเข้าพรรษา ตลอดสามเดือนเนี่ยหลายท่านก็จะมา งด สิ่งที่มันเป็นเหตุให้มัวเมา สิ่งที่มันเป็นอบายมุข ก็ มา ตั้งจิตตั้งใจ รักษาศีล งดเหล้าในช่วงเข้าพรรษาแต่บางท่านก็อาจจะงดได้ตลอดชีวิตก็ถือเป็นอานิสงส์ของการเข้าพรรษานะครับนี่ การเข้าพรรษานั้นที่จริงก็เป็นกิจวัตรของคณะสงฆ์แต่ผู้ที่เป็นพี่น้องชาวพุทธก็ เอามาประยุกต์ใช้ กับ ชีวิตประจำวันของตัวเองก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่ดีมีสุขได้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเข้าพรรษาวันพระวันโกนอะไรต่างๆพวกนี้เราก็ ร่วมกัน ศึกษาและก็ปฏิบัติธรรมพัฒนาจิตใจ ให้มันพัฒนายิ่งขึ้นเข้าพรรษาแต่ละปีเราต้องมีการพัฒนา พัฒนาจิตใจที่สำคัญนะ ที่เคย โลภ ก็ลดลงไปบ้างที่เคยโกรธก็พยายาม หักห้ามจิตใจตัวเอง ให้มันลดน้อยถอยลง เคยลุ่มหลงในสิ่งใดที่ไม่ดีไม่งาม เคยมีโมหะหลงก็พัฒนาปัญญาให้มากขึ้นคือเข้าพรรษาแต่ละปีเราจะต้องพัฒนา ตัวเอง ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นนะครับเคยเป็น สามัญชนที่ เกเรก็กลับเป็นคนดีอย่างนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการเข้าพรรษาครับนี่คือสารสวนชีวิตเรียนฝากสมัยนี้ ขอบพระคุณ ทุกท่านที่ตามชมหากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดแชร์ไปยังเพื่อนๆ ซึ่งเป็น คนที่รักของพวกเราให้ได้ทราบให้ได้เห็นโดยทั่วกันขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านที่ติดตามชมครับขอบคุณครับ
ขบวนนี้ จากเหล่าเสือโคร่งประเภทติดพิณขนาดเล็ก และจากอำเภอโขงเจียมประเภทแกะสลักขนาดเล็ก ส่วนชุดการแสดงที่ท่านจะได้ชมในลำดับแรกนี้ จะเป็นการแสดงจากอำเภอโพไซโรงเรียนโพไซพิทยาคาร